สวัสดีครับ อยู่กับช่องโอเล่ ME2 ครับ
โอ้เฮ็ดมาเป็นดินเนาะ
วันนี้ทำอะไรกันเนาะนยัน ไปคุยกันนยันดีกว่าครับนยันกับโต้งครับยังดีทำอะไรกัน ทำอะไรกันนยันใจโอ้ยอะไรเกาะขาโอ้ยไอเกาะขา ลิง ลิงจ๋อ ไหนวะ โอ้มันเกาะขาตกใจหมดเลย โอ้ย
นะขี้เกียจเลี้ยง
จะกัดค่อยบ่เนี่ย
ไม่
กัดบ่
บ่
ครับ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  ยังหน่อยสิมัน
เนียน
ตัวใหญ่
เอา
ผู้ใหญ่อยู่
มาคุยกันพวกทีมงานพวกเราเนาะมาทำอะไรกันอยู่เนี่ย โต๊ะขาล็อก
ครับผม สวัสดีครับ FC โอเล่มี2ครับผม
นายันทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ
เยนดี้ทำอะไรอยู่ครับเลี้ยงหลานโอ้
เลี้ยงหลาน หน้าที่เขาไม่ให้ทำอะไรครับ
ครับ
สวัสดีครับก่อนแผ่นดิน
แผ่นดินสวัสดีครับก่อนลูก
จ้า
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโบเล่ก่อน
ดีครับ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละ
สวัสดีน้องบินใส่บัดดี
นายันวันนี้เราได้อะไรกินเช้ากันครับ
ใส่กุ้งบ่
ยังไม่มีอะไรเลยออเดอร์ครับทำความสะอาดเสร็จก็มานั่งพักอยู่นี่
ใช่ไหม
ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ก็ดูมีอะไรกินยังไม่มีอะไรเลย
มีหนูไหม ได้หนูไหมไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เลย
ปลาก็ไม่มีเนาะช่วงนี้
พักนี้ปลาไม่มีหรอก
โอ้ กุ้งอ่ะอยากกินกุ้งเหรอนายันไม่ได้กินนานแล้ววะนายัน
ใช่
แต่กินกุ้งก็ไปใส่ตุ้มใส่อะไร
ไปใส่กุ้งเหรอ ใส่ไงเจ้าไม่ได้เอากระบอกมา
ใส่ในนี้
บอกไม่ได้มาเอานี่ใส่ก็ได้โอเด้
บอกกุ้ง อะไรอ่ะ
ใช่ใช่
นี่ตุ้ม
ไหน
พ่อซื้อมาไว้เนี่ย
นี่
แขวนอยู่นั่นนะ
ตั้งนานแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เขียนไว้นี่
เออ
ตุ้มเหรอเป็นไง
ได้ไง
นั่นไง
ไหนลองมาดูดิยันปะดูพาดูหน่อย
ไม่ได้ใส่
ไหนตุ้มอ่ะ
เนี่ย
ผมไม่เคยซื้อมาหรอกพ่อซื้อมา
ตุ้ม เออไม่เคยเห็นว่ะ ผมเห็นแขวนนานแล้วแต่ไม่รู้ว่าใส่อะไรเนี่ย
ใส่กุ้ง
ผมไม่ใส่ผมใส่เอาตะบอกใส่
ก็นึกว่าเขา ผมเองก็นึกว่าเป็นข้องใส่ปลาเวลาเราได้ปลาใส่ในนี้
ไม่ ปลาเข้าไม่ได้
มอง
แต่มันมีรูเข้าหลายนะ
ดิงนั่นอย่าไปใกล้เด้อ
อันนี้มี
ไปใกล้เด้อ
ทางเข้าเยอะแยะเลย
จะได้กินบ่เนี่ยได้กินอยู่บ่
ถ้าอยากกินก็ลองไปใส่ดู
ไปใส่เลยใช่ไหม
ได้แล้วพี่นี่
ไป
ได้บ่
ได้
โต้งเคยใส่ว่า
ได้ไหม
ไม่ไอแดงมันเคยเอาไปใส่
เคยใส่
เคยใส่บ่
เพราะว่า เขาไม่ได้แย่งกันเข้าครับเขามีทางเข้าหลายทาง
ไหนเข้าที่กี่ทาง
ไอ้แบบนี้ต้องซื้อเอามา ทำเองไม่เป็น
สี่ทางครับทางเข้า
สี่แยกไฟแดงบ่เนี่ย
ใช่
เขารู้เขาเข้าใจทำแล้วสี่ทาง
ใช่
เข้าที่สี่ทางเออ
ไม่ได้แย่งกัน
อ๋ออย่างนี้ก็เหมือนกับใส่กระบอกกุ้งสี่กระบอกแปดกระบอกนะเนาะ
อืม
แปดกระบอกโอ้ได้กินอยู่นะกบ
เบอร์
ไปลองดูกันไป
ผู้ที่เขาจะเข้ามากินเหยื่อนี่เขาไม่ได้แย่งกันเข้าทางเดียวไงพี่
มาพร้อมกันเข้าคนละทางเลย
ใช่
ไม่ต้องรอกัน ลองใส่ดูไอ้แบบนี้
เอาไปใส่ดูสิ
บ่มีใหม่สั่งตรงเอาใส่มึงเด้อ
ไปลองดู ครับ
ต้องใส่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะไปใส่ตรงนี้
เอาใส่คนละกระบอกกันเต้ากันโต้งกันหรือยังโต้งกับ ใส่ตรงนี้บอกนี่
ต้องเอา ไว้ข้างหน้านี่ เนี่ยตรงหน้า
ไปมายามตอนเที่ยงเนาะเอาไปกินเที่ยงเนาะ
บ่มีไม้ปักไว้ต้องเอา
ไม่เปลี่ยน
ตีนมันเด้อตรงตีนมันเสียบดินไว้เด้อ
ตกยัง
ก็ตีนเสียบดินไว้ซั่นมันสิ
คอยนะ ลูกจะทำนั่นนะ
หนีนะ เสียบไว้ตั้งไว้ดีๆ
โอ้
ไอ้กิ่งหนีอีกเดี๋ยว หุงมาเตะหนีลงน้ำบ่เห็นอีก
ไม่จะมันจะกิ้งลงไปไหม
เกลี้ยง
เอาลงไปเลิกๆจักหน่อยก็ได้เพราะว่าน้ำ
ลึกหน่อย
บ่ต้องดิบปานนั้นหรอก
ได้ไหม
บ่กิ่งลงไปตัว
บ่
บ่มีไม้สักไว้
ได้บ่เงี้ย
สักแล้วเอาตีนมันสักลงแล้ว
อ๋อตีนสักไปด้วยใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อข้างล่างมันมี
มีตีนจังซี่เด้อ
ไอ้
ตีนมีตีน
อ๋อตีนจิ้มลงไป
นั่นจิ้มลงเลย
ค่อยจิ้มลงแค่เพียงพอดีนะ
อืม
จิ้มลงไปเนาะ
นั่น
นั่น
ขึ้นมานั่ง
อีกหลังต้องใส่ตรงนี้เหรอโต๊ะ
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นไม่ได้เหรอ
ได้เหมือนกัน
ฝั่งนู้นมันไม่เป็น ท่านะครับ
นี่เหรอ
ถ้าเป็นท่าดินเนี่ยมันจะสวยงามเลยพี่
ต้องลงไปดูสิมันยังไง อุ้ยอะไรเด่นกบมีอยู่เนาะ
กบ
รายการนั่นนี่
อย่างนั้นบอก มีลึกหน่อยไหม
เพราะว่าใส่กลางเว้นต้องใส่เดือกแน่นะ กลางคืนแมนยูกุ้งมัน นี่แหละ
สวยงามเลยทีเดียว
สวยงาม หันหน้ามาที่สองคน หันหน้ามา โอ้ แสงอะ แสงมืดมาก คิดว่าได้กินไหมเนี่ยพวกเรา
ได้พี่
ได้กินใช่ไหม
ครับ
ใส่ใกล้ๆกันไม่เป็นไรเหรอ ไม่ใกล้เท่าไหร่เนาะ
ไม่เป็นไร
แต่โต้งว่านะหัวอาหารนี่แล้วน่าจะทุบให้ละเอียดเลยนะ
ทุบละเอียดเหรอ
เดี๋ยวมัน
ทุบละเอียด
ใช่
ก็ละลายตุ่งถือน้ำแป๊บเดียวก็ละลายแล้ว
บ่ ละลายบ่
ถือน้ำแป๊บเดียวมันก็เหลวแล้ว
ทุบละเอียด
เขาบ่ค่อยทุบหรอกเขาห่อใส่โดด
ทุบละเอียดมันจะนั้นเปล่า
นี่มันห่อมันแนวห่อมันหน่อยได้หวานใส่น้ำ
อืม
โอ้ยมันแต่มันก็เต็มเนาะอาหารนะ อืม
แต่ว่าถ้าว่านใส่จั่งซี้แล้วถ้ากุ้งเข้าแล้วมัน
เออ อืม
สิได้เลือกเอาน้ำติดมีหัว
โอ้
ถ้าห่อไว้คือว่ามันกุ้งเข้านี่มันบ่
กี่โมงจะมายาม
แม่ สักบ่าย
โอเคบ่ายมายามเนาะ
ๆครับ
โอเคยังไงติดต่อติดตามตอนยามตอนบ่ายต่อเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคครับครับ ไป
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม FC Ole ME2 Channel นะครับ
ครับ
วันนี้เรา
วันนี้ จะมายามกุ้งกันเนาะเมื่อวานใส่ไว้ครับใส่ไว้เมื่อวานจะยามตั้งแต่เมื่อวานไม่มีเวลาครับข้ามวันมาละ ข้ามวันละได้ไหมยันวันนี้คิดว่าได้ไหมกุ้ง
คิดว่าได้มันข้ามวันแล้ว
อยากกินกุ้งเต้นกันแล้วก็ไปยามเลยเนาะ ไปจัดไปอย่าให้ห่าง
ต้องใส่หลังไหนต้องใส่คนละหลังครับ
รีบไป ใส่ไปไหนโต้ง
ต้องใส่ไว้ไหน
ใส่ไว้นี่ครับ แต่ทำไม
เอ้า
ไม่เห็นพี่
ใส่ไว้ ริมไม่ใช่เหรอ
ใช่
ต้องใส่ตรงไหน
ทำไมไม่เห็นจุกมันน่ะ อุ้ยอุ้ย
หายแล้ว หายดิ
หายเหรอ ใส่ไว้ริมลึกเปล่าวะ
ไม่ใส่ไปตรงนี้แหละ
งมเลยแหละใครจะงม ต้องลงไปงมแล้วยัน
อย่าลงอ่ะ
ครับ
อย่าลงอ่ะ
ลงไปงมแล้วพี่ ยันแหละถอด
แล้วก็ลงกันไล่กันไปดิ
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
ต้องใส่ไว้ตรงนี้แน่นอนนะ
ใช่พี่
โอ้ทำไมคนขโมยไปหรือเปล่าเนี่ย
จะมีใครอะมีแค่เราคนนี้ไม่มีใครขโมยหรอก
ครับ ริมมาเหรอยันมีป่ะ งม ขอบมันตกขอบปูนเปล่าขอบปูน
เข้าอ่ะ
เจอไหม อุ้ยลึกขนาดนั้นเหรอ
จำได้เปล่าตรงไหนเนี่ย
ริมนี่หรอ ริม เจอบ่ เจอไหมอ้าว
ไม่เจอโต้งตรงไหนเนี่ย
โต้งตรงไหนโต้ง
ริมนี่แหละ
ตรงไหนแน่โต้งดูดิ
งานเข้าแล้วทีนี้
เจอเหรอ
ไม่เจอเลย
ฮะ
หายแล้วมั้ง ไม่เจอ
เอาแล้วทีนี้ก็จะ
ตาย
ไม่มีของกินแล้ววันนี้
ไม่ลึกก็มั้ง ลึกขนาดนั้นเหรอ
กิ้งไปว่ามันกิ้งลงไปข้างล่างว่า
กิ้ง
สั้นเลย
ฮะ
มันกิ้งได้เปล่า
สั้นขนาดนี้นี่
ชันบ่ โอ้ถ้าชันมันก็กิ้งลงไป
กิ้งนะกิ้งลงไปในน้ำมันแหละ
เรื่อยๆโอ้พยาน
โอ้ยหายแล้วมั้งไม่เจอเลยนี่
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ บ้านพี่จอนนี่ก็ช่วงเวลาว่างๆก็ทำอาหารกินกัน
ครับหาปลา
หาปลาหาอะไรตามธรรมชาติครับพี่
หากุ้งกัน
ไม่เจอตรง
ใส่
อยู่แบบพี่แบบน้องหากินกันตามธรรมชาติ
เจอไหม
ไม่เจอมีคนขโมยไปแล้วมั้งนี่
จริงดิ ไม่มีใครจะรู้ว่าขโมยหรอกมั้ง
ถ้ามันจริงมันจะเจอไหม
สัก ให้บอกสักดินไหมเหรอ
สักดินไว้พี่
สักดินไว้
แต่มันก็อยู่น้ำก็ไม่แรงก็ได้อยู่นี่หว่า
เออ
ไม่น่าหายากนี่หว่า
ไม่ไปไหนหรอก นอกจากจะมีคนเอาไป
เออ
ใครจะมาเอาไป ตก
ขโมยกรุงเทพมาหรือเปล่าวะ
มันคือสิบ่เห็นป่ะ
เห็นบ่มี
ถ้าว่ามันกิ่งลงมามันสิบ่ไกลแท้กะล่ะ
ใส่ไว้
พี่ไม่ยากครับที่อยู่ด้วยกันนะครับนี่
งั้นนี่อันไปหาฝั่งนู้นป่ะไปเอาตรงนู้นน่ะ
การดูแล
หลังนึงอยู่นู่น
ครับพี่ไปตามเดินตามพี่ครับไปดูครับว่า
เห็นไหม ครับใส่ไว้สองที่ครับ
ที่ ใส่ไว้จะเจอไหมนะครับพี่เดี๋ยวดูกัน
หย่อนลงไว้ไงหย่อนลงไว้มันไม่รู้ แต่เราหย่อนไว้ไม่ลึกครับ
แต่คนในน้ำบอกหาไม่เจอแล้ว แต่คนที่ใส่ไว้บอกว่าจำที่ได้เฮ้ยติดสายติดสาย
หลังนี้ก็ไม่เจอนี่ หลังนี้ก็ไม่มีนี่หายเหมือนกัน
ตรงไหนใส่ริมนู้นหน่อยยัง
ตรงนี้แหละมั้ง
นี่เหรอ อ้าว
ใส่ไว้กี่จุดอะพี่
สองจุดครับ
สองจุดสองจุดตอนนี้ยังหาไม่เจอทุกจุดเลยครับพี่นะเดี๋ยวดูกันว่า
เป็ นตุ้มคล้ายๆ
พี่เจอไหม
คล้ายๆข้องนะ
โอ้เจอได้อูดิ
เจอแล้วครับ เจอไหม
อืม
วันนั้นเราใส่ไปนู่นก็ยังอยู่ไอ้แดงใส่ไปฝั่งนู้นก็ยังอยู่นะมันไม่เห็นลอยไปนั่นไกล
เรียบร้อยแล้วแหละพี่
นี่ครับทีมงานครับ
เขาไปแล้ว
ทีมงานของพี่โทนี่ครับผมเด็กใหม่ครับผมเป็นช่างตากล้องอยู่ตอนนี้พี่
ใครมาเอาไป ใครจะมาเอาไป
เอาขโมยไปแล้วคนแบบนี้
หืม
มีคนขโมย
เขาไปแล้ว
เหรอ
เขาใครจะมากู้ไปอ่ะมีคนกู้ไปเหรอไม่มีพวกเราอ่ะ
ให้ใครสิมาเอาไปต้อง
ถ้าไม่มีใครเอาไปมันก็ต้องเห็นแล้วสิครับ แต่นี่
ผมกลัว <laughs> ผมกลัวว่ามันจะกิ้งลงไป
ไม่กิ้งพี่ไม่กิ้ง
ไหลลงไป เจ้าสักน้ำไว้เหรอ
ตักดินไว้
สักดินไว้
ถ้าดินไปป้านึกบ่หนานี้นะ
นี่ลองก็ลองงมดูริมๆนี่
ขยับเข้าไปหน่อยต้องขยับเดินหน้าหน่อย
ลองริมๆหน่อยริมๆไล่ไปมีไหม
บ่มี
ริมๆรอบไป
ป่า
นี่หว่าริมๆจับ
เออนั่นแหละ
เขาก็ซักไว้นี่เนาะ
ปลาบ่ สักไว้นั่นแหละ สักไว้ริมๆ ไม่มีเลยเอา
บ่มีมันบ่น่ากิ่งได้นะซักดินไว้เนาะมันสิกิ่งไปไสเนาะถ้าคนบ่เอาเนาะ
ใครสิมาเอาไปวะ
ต้องมีคนถอดขึ้นไปเด้อ
เราถ่าย
บ่ มันซักดินไว้มันอยู่แล้วตรงแม่นบ่ล่ะมันสิไปไสเนาะ
แม
แต่ยันหาไม่เจอนะครับเพราะดูแล้วไม่เจอ
น บ่ดิ้นดอกเพราะว่ากุ้ง
ฮะ ไม่เห็นหรอก ไม่ เห็นก็ต้องอยู่ แถวนี้ไม่เจอไอ้นั่นเลย
มันบ่น่ากิ่งแล้ว จริงๆมันซักดินไว้เนาะมันสิเสียไปไสเนาะที่ตีนพุ่นเนาะ เนาะโต
โอเคครับไม่เจอเนาะสรุป
ไม่เจอครับสรุปวันนี้เราก็
เราพลาดเนาะใส่กุ้งไว้ครับ
ไว้แล้วหาย
ใส่กุ้งไว้หาย ครับ หายครับ
หาย
ไม่เจอของกลาง
ก็ดำเนินการต่อไม่ได้แล้วครับ
<laughs> ใส่กุ้งไว้โอ้ย วันนี้ฟาวครับ หาย ยามาขึ้นมา
บาย
ไม่ได้ปิดรายการ นี่ครับ
วันนี้เจอเราไม่เจอ
โอ้
ก็ เมื่อแรงก็ไม่ได้มีแนวกินนะครับ แต่ว่า
อันนี้คือไม่หายเนาะเนี่ยใส่ไว้
มันยังบ่หายเนาะ
อันนี้ไม่มีเหรอ
ใช่เด่น
อ๋อนี่ของเก่าวะ
อ่า
อันนี้ของเก่า
ใส่ไว้ไม่หายอ่ะ มาโอเคปิดรายการครับ คือว่า คลิปนี้ เราใส่กุ้งนะครับ
พี่ยันเถอะเข้ามาหน่อยพี่ยันเถอะเข้ามา
เราใส่กุ้งกันแต่ว่ามัน พลาดครับ หายไม่รู้ไปมันกิ้งลงไปมั้งหรือว่ามีคนถอดไปครับ ก็เลยไม่สำเร็จให้ดู
บ่น่ากิ่งนะมันมีตีนสี่ตีนเนาะเหยียบไปย่างเนี่ย
หนาวไหมยันอับหน้าหนาวด้วยเล่นน้ำ
หนาวแล้วเล่นน้ำด้วย อ่ะครับวันนี้ก็
ปิดรายการโต้งเป็นไง
ครับผม วันนี้เรา ไม่เจอไซที่เราใส่ไว้นะครับ
ภารกิจล้มเหลวไงติดตามคลิปต่อไปเนาะ
ใช่ครับผม
จะพยายาม
ขอบคุณ FC โอเล่มี2 Channel มากนะครับ ที่
ขอบคุณ FC
เขามารับชมคลิปของพวกเรา เจอกันคลิปหน้านะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้เรา3-4คนเราก็ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ